รายงานตัวเลขผลประกอบการออกมาแบบเหนือคาดเลยครับคุณผู้ชมครับ คือตลาดเนี่ยก่อนหน้านั้นถ้าจำกันได้คาดการณ์ว่าจะติดลบก็คือผลประกอบการออกมาเนี่ยจะขาดทุนฮะคุณผู้ชมฮะ ตลาดอาจจะคาดการณ์ว่าประมาณสักสามร้อยกว่าล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับ อาจจะคาดการณ์เยอะคุณผู้ชมแปดร้อยกว่าล้านบาทขออภัยปรากฏว่ากำไรไตรมาสหนึ่งของเขาออกมาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
อืม
คือกลับตัวกระโดดขึ้นมาสูงเลยครับคุณผู้ชมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีการหักกำไรพิเศษออกไปนะครับคุณผู้ชมครับนะฮะรายการพิเศษทั้งหลายแหละนะครับก็อาจจะ เห็นกำไรหลักอยู่ประมาณสัก สี่ห้าร้อย ล้านบาทนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ตรงนี้ถือว่าดีกว่าที่คาดการไว้ถามว่าเกิดอะไรขึ้นสำหรับตัวของ
อืม
CPF ครับคุณผู้ชมครับที่ทำให้กำไรของเขาเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดีฮะคุณผู้ชมฮะคืออย่างนี้ฮะกำไรของเขาเนี่ยนะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเนี่ยเกิดจากการที่ Gross Profit Margin ของเขา ดีขึ้นมาเลยครับคุณผู้ชมครับนะฮะแล้วก็ตัวของค่าใช้จ่ายของเขาที่เป็นค่าใช้จ่ายด้านการขายและบริหารมีการปรับตัวลดลงครับคุณผู้ชมครับซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นผลในเรื่องของราคาเนื้อสัตว์ในต่างประเทศเนี่ยสูงขึ้นโดยเฉพาะราคาสุกรนะครับในเวียดนามเนี่ยก็กลับมาค่อนข้างดีนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ธุรกิจสัตว์น้ำก็กลับมาดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับมันก็เลยทำให้ตัวของ
อืม
Gross Profit Margin เนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับขณะเดียวกัน เอส จี แอนด์ เอ นะฮะหรือว่าค่า การขายและการบริหารนะครับคุณผู้ชมครับสัดส่วนเนี่ยลดลงเหลือแค่
อืม
แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองพวกนี้ต้นทุนเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมครับถือว่า ลดลงถือว่าดีนะครับคุณผู้ชมครับก็ตรงนี้มันก็อาจจะทำให้
อืมอืม
ชดเชยกับช่วงที่ผ่านมาที่คนมองภาพว่าราคาหมูมันลดลงนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเขาเขาก็มีการปรับโครงสร้างธุรกิจในจีนแล้วก็ในโปแลนด์นะครับคุณผู้ชมครับอีกอันหนึ่งที่เราต้องไปส่องกันนั่นก็คือตัวของค่าใช้จ่าย
ค่ะ
ดอกเบี้ย
อืม
คือจะสังเกตเห็นได้นะว่า CPF เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยลดลง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ ไตรมาสก่อนนะครับคุณผู้ชมครับเหลือ
ค่ะ
หกพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกกับคุณผู้ชมว่ามันก็เป็นผลในเชิงบวกด้วยเช่นเดียวกันจะสังเกตเห็นได้ครับว่าสิ่งที่ทำให้ CPF กลับคืนมานั่นก็คือเรื่องของราคาปศุสัตว์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในต่างประเทศในไทยยังลดลงอยู่นะฮะ
อือหือ
ยอดขายของเขาถ้าถามว่าเป็นอย่างไรจริงๆยอดขายของเขาเนี่ย ลดลงนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมานั่นก็คือว่าเขาจัดการเรื่องของต้นทุนได้ดีมากๆครับคุณผู้ชมครับ มันก็เลยทำให้ของเขาเนี่ยมี การกลับคืนมา ทีนี้คำถาม นั่นก็คือว่าแล้วไตรมาสสองล่ะจะเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เอาบทวิเคราะห์กรุงศรีมานะฮะเขาบอกออกมาแบบนี้ครับว่าแนวโน้มไตรมาสสองนะครับ คาดว่ากำไร ปกติจะมีการฟื้นตัวแบบก้าวกระโดดนะครับ
อืม
กระโดดขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ เพราะตอนนี้ราคาหมูในไทยกลับมาเรียบร้อยแล้ว คือมันฟื้นตัวสูงกว่าต้นทุนการเลี้ยงเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
ราคาหมูเวียดนามฟื้นนะครับ การส่งออกไก่ดี แล้วก็ต้นทุนถั่วเหลืองตกต่ำอยู่ณขณะนี้นะครับ
อืม
แล้วก็อย่าลืมฮะว่า ซี พี โอ ซี พี เอ็กซ์ ก็จะเข้าสู่ High Season จากเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาด้วยนะครับ แล้วก็ราคาหมูจีนก็จะฟื้นตัวในครึ่งปีหลังด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะช้ากว่าประเทศอื่นๆ เพราะฉะนั้นเขามองภาพเชิงบวกเลยครับคุณผู้ชมครับ เพิ่มประมาณการ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า target price ยังให้อยู่ที่ ยี่สิบสอง บาทนะครับ ก็มาดูกันนะฮะว่าตัวของ CPF จะเป็นอย่างไร บัวหลวงเนี่ยให้ไว้ที่ราคาเป้าหมายใหม่เนี่ยปรับขึ้นเป็น ยี่สิบห้า บาทเลยนะนะฮะ
ค่ะ
ขณะที่ Trinity ก็มีการปรับราคาเป้าหมายใหม่เหมือนกันครับคุณผู้ชมครับเป็น ยี่สิบสาม บาท เมื่อวานนี้ราคา CPF ขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่ยี่สิบสอง
โอ้แท่งตั้งสวยเลย
บาท จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็กลับมาค่อนข้างไวเหมือนกันนะ แหมเหมือนมีใครนบรู้หรือเปล่าเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เดือนสี่ ตอนนั้นเนี่ยหล่นไปที่ สิบเจ็ดบาทหกสิบ สตางค์ ตอนนี้กลับมาที่
อืม
ยี่สิบสอง บาทเรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมครับ จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ แนวนี้เลยนะครับ แนวทั้ง ยอดบนตรงนี้นั่นก็คือบริเวณประมาณสัก
อืม
ยี่สิบสองบาทสิบ สตางค์ เมื่อวานนี้ขึ้นไปชนเรียบร้อยแล้วนะฮะ ถึง ยี่สิบสองบาทสามสิบ แต่ว่าไม่ผ่านถอยลงมา
ค่ะ
และสิ่งที่ผมตีขึ้นมาให้นั่นก็คือเส้น ฟิโบนัชชีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเวลาแป๊บหนึ่ง
อืม
ผมเอาจากยอดเดิมในการที่เขาเคยสูงขึ้นไปเนี่ย แล้วก็ไล่ลงมา นั่นคือยอดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อืม
บริเวณ ยี่สิบเจ็ด บาทนะฮะ ก็ปรากฏว่าพอปรับลงมาปุ๊บเนี่ยก็เห็นภาพพอดีเลยว่าไอ้จุดต่ำสุดที่มันเคยหล่นลงไปเนี่ย แล้วมันกลับคืนมาเนี่ย มันกลับมาประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สมมุติว่าผ่าน
ค่ะ
ซึ่งบริเวณมันเดียวกันเลยนะคุณผู้ชมนะ ยี่สิบสองบาทสิบ สตางค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นแนว แข็งพอสมควรหรือไม่อย่างไร คุณผู้ชมต้องไปพิจารณาเอาเองนะครับ
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่ามันผ่านขึ้นไปได้นะครับ ตัวของฟิโบนัชชีที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ที่คนก็ดูกันเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสามจุ จุดสองห้า
อืม
นั่นเองแหละครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
ติดตามกันต่อไปสำหรับตัวของ CPF นะครับ